สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้ว มาเราก็เล่นเกมโปเกมอน ใช่โปเกมอน ตอนนี้ผมก็เวล8เขาก็จะมีโหมดต่างๆให้เล่น อ่ะ นั่นนี้ อ๋อ ผมต้องเล่นโหมดปกติใช่ไหมผมลงแรงไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร หรือว่าเขาอาจจะพูดว่าเอ้ยตัวละครเองยังไม่ครบนะไอ้หนุ่มเองลงแรงไม่ได้นะ เข้าใจ เราเล่นตัวอะไรดี นี่ก็แล้วกัน นี่ นักตบ เอ๊ะ โอเคเนี่ยเดี๋ยว เล่นตัวนี้ก็แล้วกัน แหมตอนแรกว่าจะเล่นอีกตัวซะหน่อย อดเลย ชุบของที่เอาไปก็มีแค่นี้ ไปกันเลยดีกว่า มุ่งหน้าสู่การเป็นโปเกมอนมาสเตอร์อู้ skin สวยซะด้วย อู้แต่ละตัว โอ้เป็น3ตัวที่น่ากลัวมาก โอ้เจออะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้โหสู้ไหวไหมเนี่ย โปเกมอนเราดูง่อยไปเลย ได้แหละนะ โถ ไป ใจสู้หน่อยเร็ว ไปไปไป ทำใจ ได้แล้วได้แล้วสู้ไหวแล้ว ใช่สู้ไหว ไปเลย ฉันต้องพึ่งพวกนายแล้วนะ นี่เนี่ย พ่นน้ำพ่นน้ำ อัดฉีดแล้วพ่นน้ำ ฟาร์มไปก่อน ไอ้ตบตีไป นี่แน่พุ่งชน พลังแห่งการพุ่งชน โว้โว้โว้ มีตัวมา เอาสิ เอาสิ บวก บวกเลย บวกเลย กลัวอะไร เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เฮ้ yo what's up โอ้โห เพื่อน กลับบ้านก่อน เอ้ยเดี๋ยว เก็บผลไม้เอาก็ได้ โอเค ได้อยู่ ฆ่าได้ไหมเพื่อน ได้หรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ ไม่เป็นไร โอ้ อุ้ย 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 เพื่อน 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 ช่วยด้วย เจ็บ ขอกลับบ้านก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวมา เฝ้าเรนไปก่อน มาแล้ว ฉันกำลังไป ตุกติ๊ก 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 ไปเร็ว ตุกติ๊ก ตุกติ๊ก ไม่นะ เอ้ย ทำอะไรลงไป ไม่ โอ้ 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 โอเค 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 ขอโทษ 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 ผิดไปแล้ว ขอโทษ ขอโทษ อ้าว ไงเพื่อน ฮึบ เอ้ย เฮ้ย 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 เพื่อน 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 ใจเย็น โอ้ นกอีแร้งมาช่วยเราแล้ว อันนี้ถ้าปล่อยกระสุนน้ำจากฟากฟ้า ไปเลย โอ้โห โว้ โอ้ ถ้ากระสุนน้ำ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ขอโทษ กลับก็ได้ ไปฟาร์มดีกว่า กระสุนน้ำจากฟากฟ้า ถ้าดูแบบ เหมือนไม่มี damage เลยอะ ดูแบบเบาๆยังไงก็ไม่รู้ รอลัด รอลัด กระสุนน้ำจากฟากฟ้า โดนไป กระสุนน้ำจากฟากฟ้า ตัวจริงอยู่นี่ เฮือ ตายคู่ ไม่เป็นไร ได้อยู่ เพื่อน ไปเก็บเร็ว เออ นั่นแหละ เก็บมาให้หมดเลย ไปต่อ เฮ้ย ตุกติ๊ก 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 เร็ว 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 โอ้ เพื่อนโดนแล้ว เอ้ย มีคนเนียน อะไร เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ตีไปแล้วนะ อู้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 หลายตัว หลายตัว โอ้สู้ไม่ไหวด้วย มีแต่ตัว damage แรงๆ ไป ติ้ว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  มาแล้ว เพื่อนทำอะไรอยู่มาช่วยกันหน่อย โอ้โห เพื่อน เพื่อน เอ็งไปทำไม ไม่เป็นไร เลนบนกำลังทำหน้าที่อะ โอเค เราป้องกันเท่าที่จะป้องกันได้ นี่แน่ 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 โดนไป โดนไป นี่มันถิ่นของพี่ไอ้น้อง คิดจะสู้กับพี่ คิดผิดคิดใหม่ มันถิ่นของพี่ มันถิ่นของพี่ ไม่ต้องมา มาทำไม ไปไกลๆเลย โอ้ บอกให้ช่วยก็ไม่ช่วย โว้โว้โอ้โห แตก ปิ้ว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  โอเค เฮ้ย อย่าเพิ่งบวกไอ้หนุ่ม เฮ้ย ฟังปะเนี่ย โอ้ โอ้ โอเค จัดการมันเลย โอ้โห เพื่อน นี่ไม่ต้องมายุ่ง ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า โชคดีเพื่อน เอาเลยเต็มที่ เราจะยืนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ โอ้ทำอะไรอยู่อ่ะ ช่วยนิดนึง ชืบ เพิ่มเลือด โอเค กลับ ไปเลย โว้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  นี่นี่นี่ตีพึ่ง เอ้ยจัดการ เอ้ยโอเค มีอันติแล้ว มีอันติแล้วเราเล่นง่ายขึ้น โอเค ไป เราก็อยู่เลนเดิมนี่แหละ โอ้ no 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 เฮ้อ แรงจริงๆ เราเล่นตัวที่ ไม่ค่อยมี damage นะ เราควรจะเลือกตัวอื่นนะ มาแล้วหวัดดี หวัดดีจ้า ยินดีที่ได้รู้จัก คุ้นๆนะเราอะ โอ้เกือบตาย แต่ไม่ตาย damage ไม่พอ ฮึบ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 ตุกติ๊กตุกติ๊ก เอ้ยจัดการได้สุดเพื่อน ส่วนเราก็เดินดุกดิกดุกดิก ไปแล้วเรามีสาม บวกมันไปเลยเรามีสี่ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมัน บุกเข้าไป บุกเข้าไปเลย บุกเข้าไป บุกเข้าไปบุกเข้าไปอู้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 แรงแรงแรง อู้อู้อู้ ไม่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 อย่ายุ่งเฮือ โอ้โห ทำไมตัวเราดูแบบบอบบางเหลือเกิน ทำไมมันดูบอบบางอย่างนี้ ฮึบ โอเคไม่มีใคร เราฟาร์มของเรา โอเค ไป จุดศูนย์กลางเรามาแล้วไปแล้วทุกคน มุ่งหน้าสู่จุดศูนย์กลาง โอเค ถ้าเกิดเมื่อกี้ตามไม่ทันก็คือตายนะ โอ้กลับดีกว่าไม่ไหว โอ้ มาพี่กันเอง แถวนี้พี่กันเอง มันมีศัตรูดักอยู่พี่รู้ เฮ้ยไม่มีอ่ะเฮ้ยมี ใครว่าไม่มี เอาสิเอาสิอู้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 มีสองตัว โอ้อู้ ไม่ไหวไม่ไหว พักก่อน พักก่อน เจ็บเจ็บ โอเคโอเคกลับบ้านแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า โว้ เฮ้ยเพื่อนทำไมทำอย่างนี้ ฮัลโหลมาป้องกันบ้านก่อน โอ้โหเพื่อน โอ้แล้วจะกระโดดไปไหนจะกระโดดไปไหนเพื่อน ฮัลโหล โอ้แล้วมีกดยอมแพ้ เพื่อนทำไมทำกันอย่างนี้ โอ้โห ยับบอกเลยว่ายับ แต่ละคน เพื่อจบแล้ว เพื่อน <laughs> แพ้ขาดลอย เขามีแต่ชนะขาดลอย อันนี้แพ้ขาดลอย โอเค เราไป เริ่มเกม2ดีกว่า ไปล้างแค้น ไปล้างแค้นกับเกม2โอเค เรามาเริ่มเกม2กันเลยดีกว่า มา ครั้งนี้ผมก็จะเล่นตัวเก่า ผมไม่เชื่อหรอกว่าตัวนี้มัน ไม่เก่ง ผมว่ามันเก่ง เชื่อผมสิ โอเค ตอนนี้ทีมเหมือนจะแบบ จัดเลน ตัวละครค่อนข้างดี โอเค ฉีด ฮึบ นั่นแหละเพื่อน ตี ตีไป ตี ตี โอเค เจอศัตรูแล้ว เอ้ย บวก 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 กระตุก กระตุก เกมที่เราเล่นไม่กระตุก เกมนี้เล่นแล้วกระตุก ไม่มีใครมาช่วยหน่อยอะ เฮ้ยเพื่อน เดินไปเดินมาเพื่อ โอ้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 ไม่ไหว ไม่ไหว ปรับภาพกัน โอ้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 ลื่นขึ้นหรือเปล่า โอเค ลื่นขึ้น เอ้ย จัดการมัน นั่นแหละเพื่อน ฮึบ ไป พิว นี่ อะ โอ้ แม่นะ เราเอาท่ามาผิด เฮ้ย เพื่อนมันมีตัวเดียว กลัวอะไร อ่ะ แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยด้วย เออ กว่าจะมาช่วย ขอบคุณมาก แล้วไปไหน โอเค ได้ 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 ไม่ต้องมา ไปไหนก็ไปเลย โอ้โห เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย โอ้แล้วไม่วาร์ปกลับด้วยนะเดินกลับ แล้วไปช่วยล่างด้วยโอ้ เอาละ งานลำบากละ ได้นะเนี่ย ไม่นะมันวิ่งเร็ว ฮึบโอเคไม่เป็นไร เราก็เฝ้าหน้าที่กันเลนบนไป โอ้ ฮึบ หรือว่าตัวนี้มันเป็นตัวอาถรรพ์ ไม่ใช่หรอกมั้ง ตุกกระตุกกระตุกกระตุก มันต้องอย่างนั้นสิเพื่อน เอ้ยมันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น วี่ เอ้ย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 โดนโดนโดน พ่นน้ำพ่นน้ำอัดพ่นน้ำอัด นี่ เอาสิเอาสิ อะไรอะไร โอ้อยากกลับแล้วได้กลับเลยกลับเลยอยากกลับก็จัดให้ เอ้ยเพื่อนตีแล้วเกี่ยวอะไรกับผมผมไม่เกี่ยว เพื่อนตีแล้วเกี่ยวอะไรกับผมฮะ บอกแล้วผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวผมบอกแล้ว ผมไม่เกี่ยวเพื่อนตีแล้วเกี่ยวอะไรกับผม เพื่อนตีแล้วเกี่ยวอะไรกับผม เป็นไง โอ้ โอ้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  เอ้ย เอาสิเอาสิ จัดการ จัดการเพื่อน อย่าไปถอย อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมันไปกลัวมันทำไม โอ้ไม่ทันมันเร็ว มันเร็วเกินไป นี่ บอกแล้วตัวนี้มันตัวเก่ง เพียงแค่เราอัพ skill ผิด โอเคเรียบร้อย ชื่อ เอ้ยเพื่อนมาเก็บโปเกบอลตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มีเพียบเลย โว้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  มาสิมาสิมาสิ มาสิมาสิมาสิ มาสิ ไม่เป็นไรเราอยู่คนเดียวก็ได้ เหงาเหงา อยู่ เฉียด ไปละกลับละบาย นี่ไงทิ้งกับดักไว้เผื่อมันจะมาโดน เก็บ เก็บให้หมด เก็บเก็บเก็บโอเค โว้ โอ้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 นกมันแรง นกมันแรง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  แรงขนาดไหนฮะฮะ แรงขนาดไหนฮะ ฮะแรงขนาดไหนกันเชียวฮะฮะ อุ้ยอยากกลับเหรอได้ได้ กลับเลยกลับเลย โกรธจากเกมที่แล้ว อะไรอะไรทำไรทำไร เล่นอะไรไม่รู้เรื่องหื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  โอ้โหโว้โว้โว้มันมาเยอะมันมาเยอะมันมาเยอะ มาสิ บอกแล้วตัวนี้มันเก่งอย่าดูถูก อะไรอะไรทำไรทำไรฮะ หืหืหื เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยแกทำให้ฉันพลาดโอกาส ถ้างั้นเอาแกแทนก็แล้วกัน อยู่เฉยๆก็ดีแล้ว โกรธโกรธจากเกมที่แล้ว ไม่ต้องมา มาทำไม ไปไกลๆเลย โถูบอกให้ช่วยแล้วหนี บอกให้ช่วยแล้วหนีหื หื เอาสิเอาสิ เก่งขนาดไหนกันเชียวฮะ ชึบ เอ้ย เอ้า โอ้โหจบเลย เอาดิเพื่อนโอ้ ตายแล้ว ตายแล้วเล่นกันอย่างนี้ ตายแล้ว ตายแล้ว โกรธโกรธแค้น โกรธแค้นโกรธแค้นจากเกมที่แล้ว เฮีย โอ้โหจนตัวตาย แล้วดูเพื่อน เพื่อนยังเล่นได้อยู่นะ ตัวนี้เท่าที่ผมเห็นมันเป็นตัวระยะไกล น่าจะคอย support เรานิดหนึ่งเนาะ เพื่อนสงสัยบอกฉันก็กดได้เหมือนกันได้บอกไม่ให้ฉันมาใช่ไหมล่ะ ฉันไปก็ได้ โอ้เพื่อนขอโทษ ขอโทษ อะไรครับเนี่ย โอ้แล้วเลนล่าง ทำไมมันทุเรศทุรังขนาดนั้นล่ะ อ้าวเราพากันกลับมาอ่ะ อะไรอะไรกันครับเนี่ยเอาสิมาสิ มาสิ มาสิ มาสิมาสิ มาสิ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  มาสิมาสิ อืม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 เอาสิ เฮ้ย เฮ้ยเราได้เฮ้ยเราได้ ฉันได้แล้วนะ <laughs> ขอโทษพวกแกด้วย ไปละ ไอ้ไข่เอ็งมานี่สิ ชุด อุ้ย ไอ้ไข่เอ็งไปไหนแล้วเอ็งไม่มาชูดเรามีตั้ง50ลูก ถ้าเอ็งมี2ลูกไม่ว่าเลย เอ็งจะฟาร์มไปถึงไหนเนี่ยฮะ โอ้ หมดคำจะพูด หมดคำจะพูดหมดคำจะพูด หมดคำจะพูดแล้ว หมดคำจะพูดแล้วจริงๆ หมดคำจะพูดแล้วหมดคำจะพูด ไม่ไม่ โย่หวัดดีแพ้แพ้อีก ไม่ชูดไม่ทัน อู้ชนะ อู้ นึกว่าจะแพ้ <laughs> โอ้ดีนะชนะ โอ้โล่งอก โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะแหม เส้นทางการเป็นโปเกมอนมาสเตอร์คงจะอีกยาวนาน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ